นี่ไง เกือบตาย กระสุนหมด ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในตอนนี้เนี่ยผมติด RAM เซเว่น มากนะครับ แล้วก็ Search and Destroy นี่โหมดที่ผมรักแล้วก็ sniper นี่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย RAM เซเว่น ก็น่าจะเป็นอีกกระบอกหนึ่งนะครับที่ผมเปิดใจนะครับ แล้วก็ชอบเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูของแต่งกันนะครับ เมื่อวานผมเล่น skin Mythic ไป เพราะฉะนั้นวันนี้จะเล่น skin ธรรมดาแล้วกันนะครับ แล้วก็ skin Epic ใน Battle Pass Level ห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี นะ อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วคลิปของแต่งเนี่ยผมจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่คิดไปคิดมาแล้วมันก็อาจจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะครับ เอ่อ เล่น Mythic สุ่ม Mythic เสร็จแล้วก็จะเล่น skin ธรรมดาอีก เล่น skin Battle Pass อีก มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ มันอาจจะยาวเกินไปก็ฉะนั้นตัดมาเป็น part ๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ของแต่งนะครับ แล้วก็เล่นขำๆนะ ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากมายนะครับ อืม ตายเลย บางทีก็ควรจริงจังบ้างนะครับ ชีวิตของเรา โอเค ค่อยๆเล่นไปครับ อันนี้เป็น skin Battle Pass Level ห้าสิบ นะ วิธีการได้ก็เติม สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี นี่ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ของโคตรเยอะเลย แล้วก็ skin ตัวนี้เนี่ย scope ไม่บังด้วยนะครับ scope นี้กับ scope ธรรมดาแบบนี้ดีกว่านะ อืม scope แบบนี้ดีกว่านะครับ มองง่ายดีนะ เฮ้ย ดักตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวโดนดักบ้างร้องนะ บอกให้ เดี๋ยวโดนดักบ้างนี่ร้องนะ จะบอกไว้ก่อน เรามีมุมเด็ดๆอยู่ ด่านเนี้ย เฮ้ย ทำไมตัววาร์ปวะ เน็ตใครเนี่ย น่าจะเน็ตผมแล้วล่ะครับ ขออภัยนะครับ มีแหลกนิดนึง กระตุกนิดนึง ขออภัย นี่ไง นี่ไง เอ้ย อื้อหือ เกือบรอ โดน วี เอ็ม พี สอย เกือบรอแล้วไม่เล่า คิดไงเอาซาซาบิมาลงเนี่ยฮะ ตัวก็อ้วนอ้วน มองก็ง่ายง่าย ไม่เอาตัวเพียวๆบางๆมาวะ ชิบหายแล้วครับ ซีโดน อื้อหือ หลังเข้าอีก โอ้โห โดนทุกจุดอีก ไม่เป็นไรครับ เรายึด A นะครับ นะ มันไม่ยอมอ่ะ ช่วยกันยึดเพื่อน เข้า B ได้เข้านะเพื่อน เรากำลังจะแพ้นะเพื่อน เข้า C ได้เข้านะ ยึดแม่งทุกจุดอ่ะ ยิ่งดี นี่ครับ จุดที่แคมป์ บอกเลยจุดทำมาหากินนะครับ ตรงนี้ บอกเลยว่าถ้าไม่เข้าหลังนี่ไม่มีทางมาได้แน่นอนนะครับ ไม่มีทางทำอะไรเราได้ แน่แน่นอนนอน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> โอ้โห ก็มีพลาดบ้างนิดนึง ถ้ามีเพื่อนดูฝั่งตรงข้ามเราคนสักคนหนึ่งนี่เฟี้ยวเลยนะครับ ดูดิ จุดเนี้ยแนะนำนะ แต่ว่าเรากำลังจะแพ้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ หลายๆคนเนี่ยชอบแคมป์กันนะครับตรงนี้ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันยึด B ใช่ไหม แล้วเราเห็น B หมดทุกทุกส่วนทุกทุกสัดส่วนเลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ศัตรูเนี่ยเห็นเราก็จริง แต่ว่าเขายิงยากนะครับ เพราะว่าเราโผล่แค่หัวนะครับ เอาเป็นว่า เอาอีกสักรอบไหม แต่ว่าของผมมาแล้วนะครับ นาปงนาปาล์มคัตเตอร์สไตล์นะ บอกเลยว่ายับ บอกเลยว่าเกมพลิกอะ แคมป์ได้ยาวๆอะบอกเลย เออ อย่างนั้นแหละเพื่อนยึดไปเถอะ ขอร้องอะ ทำไมเพื่อนไม่ค่อยยึดจุดกันวะ เซ็งว่ะอุตส่าห์เปิดนู่นเปิดนี่ไม่ยึดกันเลย ขอแม่นๆนะ แม่นๆนะปืนช็อต นี่ไง เอ้า หลังเข้า แล้วมันไม่ทะลุด้วยหรอ อย่ายึด แล้วเพื่อนข้างหลังเรายืนทำอะไรเนี่ย ถ้าไม่เล่นก็ออก <laughs> โอ้ยใจเย็นนะครับ เริ่มมีน้ำโหเล็กน้อย เพื่อนไม่ยึดกันเลย ไอเราก็ดักให้เนี่ย ยิงให้แล้วเนี่ย ยิงให้ขนาดนี้แล้วเพื่อน ไม่ยึดกันเลยนะครับ ยึดได้ก็ป้องกันให้ได้ด้วยเพื่อน ซี เนี่ย ถ้ายึดได้นี่สวยเลย ถ้ายึด ซี ได้เราก็มีโอกาสพลิกครับ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสพลิกนะครับ เขานำ นี่ไง เอาน้อยหนาไป ไอ้ สไตรเกอร์ เออ นี่ไงยิงแม่งอะ มันไส้ เพื่อนไปยึด B เอ้ย ชิบหายแล้ว A โดน ไม่ให้ เพื่อน โอ้ย โอ้โห มาจากไหนเนี่ย โอ้ B โดนอีกแล้ว ต่อให้ผมยึด C ได้ก็ไม่ทันแล้วทุกคน โอ้โห โดนช็อตอีก โอ้ my god โอ้ เปิดตามาเจออะไรเนี่ย เปิดตาแรก ก็ฮึบแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ my god B กำลังจะโดนอีกแล้ว ไม่นะ เออ โดน เออ ยับยับ ตานี้ มาดี ต่อให้แพ้แต่ก็สู้นะเว้ย บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน ไม่โดน เอ้ย ไม่เป็นไร ตาต่อไปเดี๋ยวเล่น skin ธรรมดานะครับ scope อาจจะไม่โกงเท่านะครับ แต่ว่า แต่ว่าก็ปืนนะครับ มันก็ปืนเดียวกันนะครับ เฮ้ย นี่ไง เกือบตาย กระสุนหมด ฆ่ารัวๆครับตอนนี้ อื้อหือ รู้งี้อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่น่าวิ่งไปเลย เฮ้ย อุ๊ย มันลงมาแล้ว โอเค ตายแล้ว โคตรเดือด โคตรตึง นี่ไง ฮึบ นี่ไงอีกหนึ่ง ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ แม่ง มันจัดเลยทุกคน มันต้องอย่างนี้แหละนะครับ เวลาเล่น ผมว่า skin ดั้งเดิมเนี่ยดีนะครับ แต่อาจจะติดตรง scope นะครับ ดั้งเดิมก็จริงแต่ว่า scope นี่แอบมองยากนิดนึง เพราะว่าเขาบังนะครับ มันแอบบังนิดนึง แต่ก็ปืนเดียวกันนะเนาะ เล่นได้เหมือนกันครับ แต่แนะนำนะครับ ใครอยากได้ scope ดีๆไป Battle Pass ก็ได้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี นะครับผม แล้วก็ได้คืนด้วยนะ เวลาเล่นครบถึง ห้าสิบ เลเวลเนี่ย ก็ได้คืนนะครับ แล้วก็ใครมีงบหน่อยนะครับ ซี พี ถึงตังถึงก็ไป Mythic เลยครับ scope โคตรโกง อัพเวลปืนก็ได้นะครับ ตัวปืนก็สวยอีกต่างหาก แต่สำหรับผมนะครับ เอามาให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิม Epic Mythic หมดนะครับ หมายถึงอะไร หมายถึง ซี พี กระเป๋าตังค์เนี่ยหมดนะครับผม หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเหลือเลย เหลืออย่างเดียวนะครับ ก็คือความเค็ม เอ้ย อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย เบื่อจริงระเบิดคอนเนี่ย โคตรหนืด ไม่ใช่หนืดธรรมดานะครับ โคตรหนืดนะครับผม ไม่ตายเว้ย โผล่มาดิครับพี่ ปะ อื้อหือ ไม่โดน สวยเพื่อน อย่างน้อยมันก็ตายระเบิด เฮ้ย นี่ไง โอ้ ปืน ปืนนี่แบบทั้งแรงทั้งนิ่งนะ รัวด้วย ครบจบเลย เหมือนเวอร์ชั่น เอ่อ เหมือน บี พี ห้าสิบ เวอร์ชันอัปเกรดเลยนะครับ มันให้อารมณ์แบบนั้นเลยนะ เอาจริง นี่ไงแบงเข้าไป นี่ไงอีกหนึ่ง Headshot ตอนซูมไม่มานะเว้ย เอาจริง ตอนซูมไม่มานะครับ พอไม่ได้ซูมนี่แหมโผล่มาเฉยเลย โอ้โห โอเดน โอเดนเขาแรงจริง อือหือ เฮ้ย ใส่ scope เหรอ แรมเซเว่นใส่ scope งั้นเหรอ ใส่กล้องนะครับ เมื่อกี้ red dot น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะแต่งตามละ ดูก่อน ไม่ดูก่อนอะ เดี๋ยวเล่นให้ดู แต่ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่คลิปนี้หรอกนะครับ เดี๋ยวแต่งให้ดูว่าใส่กล้องมันเป็นยังไง หลังเขาอะ หลังมันน่าเข้าขนาดนั้นเลยเหรอ เขินนะเนี่ย เข้าหลังเนี่ย เขินนะจะบอกให้ โอ้ย โดนคอนอีกแล้ว เป็นอะไรมากปะเนี่ยกับคอนเนี่ย เรายังไม่อยากจบเลยครับ ไม่ค่อยอยากยึดจุด <chuckles> ยึดแล้วมันแบบว่า เออ ยึดแล้วแบบ <tsk> จบไวนะครับ ตานี้จบไวมาก อื้อฮือ กะจะฟันซะหน่อย ไม่ทันครับ สไลด์ไปโดน โดน โดนสวนก่อน โอ้โฮ เม็ดเดียว แม่ง โอ๊ย โอ้โฮ โอ๊ย <tsk> อื้อฮือ <chuckles> คันไม้คันมือจริงๆเลย เข้าหน้าเข้าหลังเนี่ย โอ้ จะจบเกมแล้วครับ โอเค จบเกมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้เล่นขำๆไปนะครับ ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมด้วยแล้วกันนะครับ